หลงรักหัวปักหัวปำ ต้องบอกเลยเขาหยุดที่คุณเอาจริงๆหัวใจเนี่ยหยุดแล้ว นะหยุดแล้วจริงๆนะเออหยุดกับคุณน่ะหยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่ที่เธอคนเดียวอืมเกือบจะจบแล้วเชียวนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาหยุดแล้ว แต่เขาไม่รู้ว่าคุณหยุดหรือยัง เพราะเขามองว่าคุณก็มีเสน่ห์มาก เพราะเขาก็กลัวเสียใจเนาะถึงเขาไม่ได้แสดงออกแต่ต้องบอกเลยในหัวใจอะหยุดที่คุณแล้วค่ะหยุดทั้งหัวใจหยุดอยู่ที่เธอคนเดียวตื่อดื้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 อตื่อดื้อดื้อดื้อนะประมาณนี้ <laughs> เนาะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขารักคุณแบบหัวปักหัวปำแล้วจ้ะนะหยุดแล้วนะแต่ว่าอยากจะมั่นใจอีกสักหน่อยที่ไม่ค่อยแสดงออกมันเป็น character นะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกหรือบางครั้งบางทีก็ไม่อยากแสดงออกเยอะนะเพราะว่ากลัวแสดงออกเยอะไปแล้วผิดหวังเพราะเขาก็ไม่มั่นใจว่าคุณหยุดที่เขาหรือเปล่าหยุดที่เขาจริงๆหรือเปล่าอะไรทำนองนี้เนาะแต่ถ้าถามว่าหยุดแล้วหรือยังหัวใจอ่ะ หยุดไปหมดแล้วหัวปักหัวปั๊มอยู่ที่คุณแล้วจ้า เนาะ